สวัสดีครับ วันนี้ก็ พามาชม ฟาโรห์ตัวน้อยๆอยู่นะครับ ก็ ช่วงนี้ราคาฟาโรห์ก็โหดุเดือดอยู่เหมือนกันนะครับ จะขึ้นยานอีกแล้วนะครับ อันนี้ผมมีอยู่ประมาณสามต้นนะครับ ไม่ค่อยมีแดดนะครับ น้องก็เลยแบบ การเจริญเติบโตเลยช้านะครับ เพิ่งจะได้แดดสองวันนะครับ พอได้แดดก็ มีใบใหม่ขึ้นมาเลยนะครับผม นี่ก็ว่าจะย้ายน้องไปไว้ ที่บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ เตรียม ทำพื้นที่ นะครับ ไว้แล้วนะครับผม เพราะไว้นี่ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ หน้า อ่าเขาเรียกว่ากระดูกก็เริ่ม ชัดขึ้นนะครับผม นี่ หน้าเริ่มดุนะฮะ เริ่มโหดนะฮะ แล้วก็มี ต้นนี้ที่เอ่อ ตอนแรกไว้ หน้าบ้านนะครับ อืม ก็ ยังนิ่งอยู่นะครับ แต่พอ มาโดนแดดบนระเบียงนะฮะ ก็ มีนะครับ มีโผล่มาอีกหนึ่ง นะฮะ ก็จะดู เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับว่า อ่า ยอดใบนี้มันจะ ดุขนาดไหนนะ นะครับ อันนี้ก็ เริ่มออกนะ แรกๆนะครับ ที่มันโตมาหน้ามันจะยังไม่ค่อยดุนะครับ กระดูกยังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ใบต่อไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเริ่ม เริ่มมีความดุนะครับ เริ่มมีความดุ เส้นจะเริ่มชัดนะครับ เดี๋ยวมารอดูใบนี้นะครับว่า มันจะชัดแค่ไหนนะครับ อ่า ตอนแรกผมเลี้ยงแบบ น้ำขังนะ ทีนี้ มัน อ่า มันรู้สึกยังไงไม่รู้นะ ก็เลย เจาะกระถางเลยนะ <laughs> ปล่อยให้น้ำมันไหลไปนะฮะ รู้สึกว่าถ้าการเลี้ยงแบบ อ่า เขาเรียกอะไรนะฮะ พื้นแฉะๆอย่างนี้นะฮะ จะ จะให้การเจริญเติบโตที่ดีกว่านะครับ ถ้าน้ำขังเลยมันก็ จะไม่เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผม อาจจะได้ยินเสียงโป้งเป้งโป้งเป้งนะเพราะว่ามี อ่า กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ เป็นเสียงนาฬิกาปลุกผมทุกเช้านะฮะ เนี่ยตรงนี้ก็มี โลห้านะครับ อันนี้ก็ฟื้นนะครับ เนื่องจากเอามาขึ้นไว้ข้างบนแล้วก็ฟื้นนะฮะ เจอดินสายเขียวเข้าไปนะครับ ผสมไปด้วยนะฮะ ฟื้นเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มี เบอร์มาร์คครับ อันนี้ก็ แบ่งมาจากน้องปิงซัมเมอร์ฟาร์มนะครับ ก็ได้กี่วันแล้วเนาะจำไม่ได้นะฮะ น้องบอกว่าต้นนี้มีสามสีนะครับ ก็แทงยอดออกมาแล้วนะครับ แทงยอดออกมาแล้วแต่เขียวอีเลยฮะ <laughs> รอติดตามดูนะครับว่ามันจะให้ลายที่ไปที่ทางไหนนะครับ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังมีอีกหลายๆอย่างนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ฝากไว้ที่สัมมาฟาร์ม แล้วก็มีเครือข่ายอีกนะครับ หลายสวนนะครับ มีทั้งสวนตะเกง สวน ที เค ฟาร์มนะครับ ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยแล้วกันนะครับ ทีมงานสัมมาฟาร์มนะครับ ทีมงานล้อตะเก่งนะครับ ทีมงาน ที เค ฟาร์ม สวนไข่หวานเพชรบุรีนะครับ นี่นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวย้ายบ้านให้แล้ว จะได้โดนแดดแล้วนะฮะ อันนี้ได้ได้แดดแค่ช่วงเช้านะครับ แล้วก็ จากนั้นก็จะเป็นร่มหมดเลยนะฮะขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับ ตอนนี้ก็จะ เจ็ดพัน ติดตามแล้วนะครับ ขอบคุณมากมายนะครับ ที่หลั่งไหลเข้ามาติดตามแล้วก็รับชมคลิปนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวมีวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่เนาะ ใช่ไหม ผมไม่แน่ใจนะครับ เออ ยี่สิบสี่นะครับ แล้วก็วันอาทิตย์ เดี๋ยวนะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก วันอาทิตย์ยี่สิบหกนะครับ พวกเราทีมงานสัมมาฟาร์มจะเดินทางไป เอ่อ ที่จังหวัดสกลนครเพื่อไปเรียนรู้ศึกษาเกี่ยวกับกล้วยแดงอินโดเพิ่มเติม แล้วก็ไปทำการ เอ่อ อะไรนะฮะ ดูแลกล้วยให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ซึ่งได้ให้พวกเราทีมงานเดินทางไปดูแลนะครับ นี่นะครับ ก็ติดตามพวกเราได้แล้วกันนะครับ ผมว่าคลิปต่อไปจะเป็นการถ่ายทำอะไรนะครับผม เจอกันใหม่แล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ